สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผม Nekphorn Channel นะครับ ก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันนะครับเรามาชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับได้ที่ดีกดแชร์สักนิดก็ยังดีนะครับ ก่อนจะไปชมการแข่งขันครับเราไปดูบรรยากาศด้านหน้าวัดกันก่อนครับว่าเป็นยังไง อันนี้บรรยากาศบนสะพานนะครับ บรรยากาศบนสะพานครับมีสาวน่ารักด้วยนี่นะครับวัดท่าฬ่อครับ เดี๋ยวเรารอช้าดีกว่าครับเราไปชมการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ก็กำลังแข่งขันครับเราไปเลย ไปชมกันดีกว่าครับไปครับ
เดี๋ยวรอผลการตัดสินแป๊บเดียวครับ ต้อง challenge ครับต้อง challenge นิดหนึ่งตรงโน้นนะครับเนาะ ต้อง challenge นิดนึงครับเดี๋ยวรอคณะกรรมการนิดหนึ่งไอ้ตรงนั้นน่าจะชนทุ่นนะครับไม่น่าจะแหกหรือเปล่าไม่แน่ใจดูกรรมการวิเคราะห์นะครับเป็นหน้าที่ของ
ครับพระเครื่องบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้ไม่เป็นไรเราไม่ต้องดูพระไปดูวันจันทร์ถึงสู้สนับไปพายสนับไปสายด้วยจามพระเครื่องแต่เพชรภูมิยันยังไม่สลับยังไม่สลับแต่ว่าพายตกลิ้วตกลิ้วหัวเรือสายไปสายมาเล็กน้อยถึงปากกลางเที่ยวนี้จามพระเครื่องจะทำได้หรือไม่ได้ เรือทั้งสองลำตอนนี้ดูตามสายตานั้นยังกอดคอสมันเจอเสมอกันเลยครับร่องน้ำสีแดงเรือจากจังหวัดสุโขทัยสุโขทัยก็บอกว่าตอนนี้น้ำไม่ท่วมแล้วสุโขทัยไม่ระทมนะครับเพราะว่าระบายน้ำไปทุ่งทะเลหลวงได้ต่างคนก็ต่างเปิดต่างคนต่างยับต่างคนต่างมาเติมระบายน้ำมาเล็กน้อยในน้ำเอาหายหักหรือไม่หายหักหรือไม่ไม่หักเลยตอนนี้เพชรภูมิยักษ์เริ่มจะแซงได้หรือไม่ได้
หรือว่าได้หรือไม่ได้เอาละครับไอ้คู่นี้ไม่หนี
เราไปที่3 นาทีนะครับวิ่งเข้ามาแล้วเอาละเว้ยขี้กลัวมันครับโลกโลกแค่นั้นเนี่ย พลังเพชรภูยักษ์ไปตรงนี้ที่นั่นบอกไปว่ายังไงว่ายังไงจับไปบอกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวครับโดนที่ทางไปครับแม่ เที่ยวนี้ โอ้ ไม่ไหวเลยครับทำพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็
ใจหายเลย กรรมการทดสอบไม่รอช้า ตัดสินด้วยเรือร่องน้ำแดงครับ เพชรภูมิยักษ์เป็นชนะเที่ยวแรก แล้วก็ขับกับสายน้ำนะครับทั้งสองลำม้วนไปเลยครับดื่มน้ำ
เที่ยวนี้เหลือสอทอหรือว่าจะไปบอกว่าเหลือ10 โททั้งสองหลักผมไม่ใช่อะไรอีกหลักต้องเป็นสามาชุดจะพาแพ้กับมาคือประธานเท่าล่องน้ำสีแดงอยู่ปกติเหนือเพชรพงชัยพ่อแม่พี่น้องชาวไทยถ้าโพเหนือเป็นกำลังใจให้ดูไลฟ์สดอยู่ทางบ้านดูเลยทางโทรศัพท์และโทรทัศน์รุ่นใหม่ดูยูทูบเอาและเที่ยวนี้พอลุงว่าเขาจากสามารถสอทอเอกชัยบอกว่าตีบี้มันบี้มาคู่นี้สูสีได้ท้ายหวาดแล้วหวาดแล้วหวาดอีกเอาไอ้เดือมันลงลูกแล้วมันจะตามคงได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ที่โบหลวงบอกว่าเหลือสอทอแข่งกันทำไมไม่ให้สอทอสองคนว่าตำรวจมาภาคทำไมว่าแล้วเรือทั้งคู่สอทอจูจีดูดีกันอยู่เรือสอทอเอกชัยกับเรือสอทอเต้าต่างคนต่างพายต่างคนต่างเดินต่างคนต่างตั้งตอนนี้เสมอกันแล้วสอทอเลย
เอาจากไหนแล้วเหลือสอทอแข่งขันสอทอภาคแล้วแต่สอทอไม่มีโอกาสจะตัดสินให้เหลือสอทอเท่าสักครั้งหนึ่งเลยเที่ยวนี้ทำท่าไม่ค่อยจะดีแล้วสอทอ
เพราะว่าเอาตัดสินเรือสอทอเท่า ผลการตัดสินคณะกรรมการครับตัดสินให้ เรือเพชรมงคลชัยครับเรือสอทอไทยสองตัวเป็นชนะครับน้ำเงิน
แล้วจะเที่ยวนี้เอาจริงสาวสวยที่สนาม เกษตรร่องน้ำครับสีน้ำเงินใส่เสื้อสีขวาอยู่บนกระโหลกตัวยาวน้ำกระจุยกระจายแบบนี้หนุ่มจันทรมณีเอาแล้วสไลด์มาแล้วสไลด์โค้งโอ้โหลูกกล้วยหอมเอาแล้วก็เข็นหนุ่มจันทรมณีมายังไงใส่เสื้อตัวเก่าตัวเดิมมันเปียกแล้วก็เปียกอีกเปียกแล้วก็เปียกอีกสลับไปพายสลับไปพายแล้วหนุ่มจันทรมณีก็สลับไปสลับมาเอาสาวสวยนุตลาบ้องน้องเกษตรก็สลับมันกันต่างคนต่างสลับใครจะเข้าเป็นใครก่อน
ใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศจะได้ชนะก่อนในเที่ยวแรกครับหนุ่มสาวสวยนุตราเราต้องนุตราบ้านน้องการเกษตรครับบ้านโน้นเกษตรอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินตามหลังได้สวยกว่าแต่หนุ่มจันทมีลูกชายมีพยับพยายามจะสู้ว่าจะทำได้หรือไม่ทำได้หรือไม่ต่างคนต่างหมายนะเว้ยตามสายตาตอนนี้กอดคอก็ปั่นเจอก็เปิดกันละจ้า
ต่างคนต่างซี่ต่างกันจี้ครับหนีไม่ไหวใส่ไม่เลี้ยงกดไม่เลิกกดไม่เลิกระเบิดน้ำกระจุยกระจายระเบิดน้ำกระจุยกระจายก่อนที่จะมาสัมผัสจะไม่รู้ว่าใครเป็นใครรอบน้ำระเบิดรอบน้ำระเบิดตุ๊กตามาสามรอบน้ำอยู่ในไงรอบน้ำอยู่ในไงเหมือนกัน
ตัดสินด้วยเรือร่องน้ำแดงครับหนุ่มจันทรมณีเป็นชัยชนะครับหนุ่มจันทรมณีเป็นชัยชนะครับ
แล้วก็วางเจยุยสาวสวยยุพาพรนักวิเทพเทชโลธรหรือว่าพี่ยุพาเพชรศรีจะทำได้หรือไม่แต่ว่าบึงวาลีจากพิษณุโลกทั้งหลอกติ๊กลอกเจตนาสั่งลุยแล้วไม่เที่ยวนี้สั่งลุยทำได้หรือไม่ได้น้ำตีกระจุยกระจายวางไปท้ายวาดซ้ายวาดขวาเอาเลยมากู้เปิดทางไม่ได้แต่ว่าสาวสวยสาวสวยยุพาพรเจยุยบอกว่าสั่งลุยแต่ขอแล้วของเจยุยนั้นยกกระบอกสลับไปพายอีกต่างหากเอาพี่น้องชาวบ้านนอกเป็นกำลังใจให้สาวสวยยุพาพรหรือว่าเจยุยจะทำได้หรือไม่ได้
ไม่ได้เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศใครชนะก็เข้าไปชิงถ้วยพระราชทานครับต่างคนก็ต่างไม่กลัวจังไม่กลัวหนีไม่กลัวบารมีนะเว้ยหรือบางกระตุ้นใกล้ๆนี่กันครับติดต่อกันนะครับติดต่อกันท่ารอบเกติดต่อกันครับตำบลใกล้เคียงกันว่าแล้วเจยุยบอกว่าสั่งลุยแล้วนะจ๊ะจะบอกให้
เพื่อจะลุยได้สักขนาดไหนครับร่องน้ำแหลมครับในน้ำสาวสวยยุพาพรครับนำมาลายก็เลิกเชื่อเลยครับมันค่อย ย่อนไปพายครับในเมื่อทีมงานของ เจ้าแม่บุญ
นะครับที่พาตัวใหญ่ครับน้องสาวสวย นะครับยุพาพรก็ นะครับอยู่น้อยหน้าเมืองภูเขียว นะครับ โอ้ดู ข้างนอกนะครับดูตัวครับแม่ทรงตัวนั้น นะครับตัวไม่ใหญ่ที่ธรรมดาครับ หรือว่าพอดีโตนะครับ
ครับกำลังตัดสินร่องน้ำแดงครับสาวสวยรุ่งภาพรกัตตปวินเทพโรธรเป็นเรือคณะครับพี่น้องครับเรือที่สองไปพายต้องไปกลับสายน้ำอีกเที่ยวนะครับ
แล้วจะรอบรองชนะเลิศกันสู้กันใจขาดมันก็สิงห์หลามแท้ชนะทอนมาเปิดบริษัทมาม่าให้การสนับสนุนหลวงพี่เอกว่ายังไงพระเอกที่วัดบึงตะโกนบอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่เผาข้าวหลามเมื่อวานนี้ก็เป็นกำลังใจให้สิงห์ข้าวหลามแท้ชนะทอนพาม่ายกน้ำสีแดงฝั่งนี้แต่ไก่ทองไก่ทองกับสิงห์แดงของท่านรองสงกรานต์พี่น้องชาววัดหัวดงก็เป็นกำลังใจให้ต่างคนต่างเปิดแล้วเป็นไก่ทองและคนเปิดตัวโกงเปิดตัวโกงแต่ว่าสิงห์ข้าวหลามสิงห์ข้าวหลามแต่ยังไม่เปิดยังไม่เปิดไม่แต่ย่อๆแต่ยอมเอาเรือเข้ารู้ได้แล้วสิงห์ข้าวหลามเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ตอนนี้ต่างคนต่างเปิดครับยังสมันเจอเสมอกันอยู่ฝั่งสายตายังสมันเจอเสมอกันอยู่ว่าแล้วรังน้ำแดงในน้ำสิงห์ข้าวหลามของสนามเทเรือตอนมาบ้าเรือจะคล้องต่อเลยเรือจะคล้องต่อเลยแต่พิยุทธ์ในน้ำไก่ทองไก่ทองกันสีแดงของหัวดงก็เริ่มตามมาเริ่มตามมาเริ่มจะแดงได้เลยแต่ว่าสิงห์ข้าวหลามหนีแล้วจ้า
โอ้ยสิงห์ข้าวหลามมันจะ
พี่น้องครับเรืออาจจะขาดกันมาประมาณ50 เมตรเดี๋ยวพี่น้องมาดูว่าเรือสองลำนี้นะครับสู้กันมาประมาณ500 เมตรครับแล้วน้องไทยทองสู้ไม่ไหวก็ไว้เที่ยวหน้าครับทองไม่ไทยนะครับตัดสินครับตัดสิน
การตัดสินร่องน้ำแดงครับสิงห์ข้าวหลามเทพพรมา เป็นเรือคณะเที่ยวแรกครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปกลับสายน้ำด้วยครับ
คู่ต่อไป
กันระหว่างพีพลหลวงกับสอทอเอกชัยคงเจริญในนามเอาพรวิพัฒน์ทรัพย์ไพศาลและน้ำสีที่แดงอยู่ฝั่งนี้มากระจุยกระจายแบบนี้ต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครสไลด์โค้งลูกไฟหอมมาแล้วทีเที่ยวนี้พรวิพัฒน์ทรัพย์ไพศาลจะทำได้หรือในเมื่อพรประสิทธิ์หลวงพ่อขาววัดสามว่าครับสอทอเอกชัยคงเจริญบอกว่าเปิดเอาไว้ไม่ท้ายนั้นเปิดในหัวมันขนหัวหัวลอยนั้นมันขอสองไม่มาหัวมันขาวก้นยาวก้นยาวสามชาติก้นยาวสามชาติแบบนี้พอวิพัฒน์ว่ายังไงตีคู่อีจูจีมาเลยนะจ๊ะจะบอก
ว่าเดี๋ยวนี้คู่กี้จูจีจูจีดูดีกอดคอสมันเจอเสมอกันมาเลยมาดูตามสายตาของพิพัฒน์ของพิพัฒน์ตัดไปสารอบน้ำสีแดงเจอพรประสิทธิ์หลวงพ่อขาวหลวงพ่อขาวก็บอกว่าไม่กลัวหนักไม่กลัวตีไม่กลัวบารมีต่างคนต่างเดินต่างคนต่างยันต่างคนต่างไปหลวงพ่อขาวจะหนีได้ไม่ได้
ไม่รู้ได้ไม่ได้120นักสุดท้ายเอาละเว้ยอะไรจะเกิดขึ้นได้ต่างคนต่างเอาต่างคนต่าง
<laughs>
ขอบคุณครับ
ทำได้ไปหนอนล่องน้ำสีน้ำเงินอยู่ฝั่งโน้นในท้ายนั้นโครงการเปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกกระจุยกระจายแบบนี้พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเหยียบเครื่องโทรศัพท์แล้วห้วยน้องออกมันพายอยู่ดูได้ว่าสังเกตดูดีเรื่องไอ้น้องออกมันนั่งอยู่ตรงไหนเอาแล้วว่าที่เที่ยวนี้สองออกแต่สุพรรณบุรีในนามของโสโมสีสิงห์สวัยโอเอจะทำได้หรือไม่ได้เรือหัวเรือเมแล้วหัวเรือเมไปแล้วในนามของโสโมสีโสโมสีเอาแล้วไปมาเทมงคลพี่ทุกทิศพี่ทุกทิศฝากว่าฝากลุยแต่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ได้ไม่ได้โสโมทีคนนี้สวัยโอเอ็นครับผมรู้ว่าโอเอ็นจะทำได้ไม่เจอกับเท มงคลเทมงคลจะไม่กลัวตักไม่กลัวตีไม่กลัวบารมีอะไรทั้งสิ้นต่างคนต่างเปิดดูว่าแล้วโสโมทีโอโมทีเริ่มได้เปรียบเริ่มมีออกเลย
เอาละครับต่างคนต่างสปีดระยะสุดท้ายเลยว่าสู้กันมาปลายจุดหยดกันกลางชุดส่วนปลายชุดมันต้องสู้กันอีกครั้งสู้อีกครั้ง
สู้เทมงคลเทมงคลจะได้พี่จะได้พี่โสโมทีสิงห์สวัยสิงห์สวัยทีไม่ยอมไม่เทมงคลเริ่มจะเข้าเทมงคลเริ่มจะเข้าว่าอย่างไรว่าอย่างไรสิงห์สวัยสิงห์สวัยสิงห์สวัยไปเลี้ยงเส้นดีแล้ว เทพมงคลได้ยอมครับโอ้โห สู้กันมาประมาณ520 เมตรครับมาถอนไป สู้ไม่ได้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
กรรมการตัดสินล่องน้ำแดงครับสโมทีสิงห์สวัยโบเอ็นเป็นเรือชนะเที่ยวแรกครับต้องไปกลับสายน้ำอีกเที่ยวนึงนะครับพายเสร็จแล้วก็วนขึ้นไปเลยนะครับ
เด็กขาดเข้าอาหารถึงซอยุ่งนั้นเดินชุลมุนวุ่นวายเรียกว่าเทพจุฬาลักษณ์นั้นลงน้ำที่ไรเขาจะมีหวังครับเขาเป็นเรือที่แพ้ยากแต่แพ้ได้
เอาละแต่เที่ยวนี้วัดกันดูเนี่ยซอยุ่ง
ครับ
ครับหลวงพ่อเนี่ยครับ
ว่ากันนอนดูอยู่ครับ
ท่านพระครูวิจิตรวรเวช
ไวๆครับ
ซอยุ่งจะสามารถทำบุญวัดท่าฬ่อได้หรือไม่
ลูกติด
ลูกติดหลวงพ่อ
ลูกติดหลวงพ่อนั่งอยู่ใกล้ๆดูเนี่ย
ส่วนมากเขาบอกว่าทำไมไม่เจอกันชู่ชิงครับ มันเป็นวิถีของ
เรามาเจอกันเที่ยวนี้ซะก่อนครับ
โอ้ มาแล้ว
แล้วจับฝาดูดีๆจับฝาตัวเองอย่าไปจับใหญ่คนอื่นเขาละเอาละเที่ยวนี้ทำตาดูดีๆวรเวทตาวาสิงห์เกือบทางของท่านพระอาจารย์บอกท่านพระครูผู้พิจิตรวรเวทด็อกเตอร์วัดทลอจะทำได้ไม่นอนเป็นเรือใหม่ให้แก่ของสายไปให้สายมาเอาละว่าจุฬาลักษณ์เทจุฬาลักษณ์นาสาวาพระโจดีไซน์เอาลัวโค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  คนโตเรือคนโตทำได้เลยรวมด้วยที่ช่วยกันแบบโจดีไซน์แบบนี้ช่วงยาวสาวกระชากมาคู่กี้จะบดจะเบียดจะเสียดจะตีจะบี้กันมาเลยนะจ๊ะจะบอก
ให้ขยี้กันมาแล้วครับหัวสมันเลยเสมอกันแล้วครับมาดูที่ว่าเทพจุฬารักษ์เทพจุฬารักษ์ร่องน้ำน้ำเงินครับวันนี้จะพายนำได้ต่างคนต่างเควให้ครับต่างคนต่างเปิดบอลไม่กาวาเรือหลวงพ่อก็บอกว่าไม่กลัวนะเว้ยร่องน้ำแดงจะแตะได้ไม่ได้
แล้วครับประมาณ400 เมตรมันยังไม่ยอมวางพายได้สิกันเจอตามกระทุกกระจายตามกระจุยกระจายไปเพื่อช่วยถอยกันไปกันให้กันเจอจุฬารักษ์ยังมีอยู่ ไม่ไหวแล้ว หมดแล้ว ครับ โอ้นี้พี่น้องครับ อาจจะสู้กันมาประมาณ400 เมตรครับเห็นไหมน้ำกระจุยกระจายแต่สู้ไม่ไหวครับเดี๋ยวเจอกันเที่ยวต่อไป
เที่ยวต่อไปครับตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับเทพจุฬารัตน์ลาดลาวาย่าตักลุยโจดีไซน์เป็นเรือชนะในเที่ยวแรกครับ
เดี๋ยวเราใส่น้ำอีกหนึ่งเที่ยว ต่อไปเรามาดูเที่ยวกับสายน้ำเรือ12ใบพายประเภทก2 แต่เที่ยวนี้เพชรภูมิยักษ์จะทำแบบคนเดียวจบแล้วไม่ให้มีน้ำสามพอเพชรสยามยาพระเครื่องบอกว่าอยากมีน้ำสามไปไหนมาลงน้ำวันนี้เป็นวันแรกปีนี้ที่มึงได้เล่นนะจ๊ะพระเครื่องบอกว่าจะทำได้หรือไม่ได้ก็สลับไปพายไปมาลงน้ำผีแล้วปกติเพชรภูมิยักษ์บอกว่าเที่ยวนี้อยากขอคนเดียวจบเพื่อไปรอชิงชนะเลิศแค่ขอสองแล้วเพชรภูมิยักษ์ก็พายมาเรื่อยๆแบบนี้น่าจะรู้กันหรือไม่
ลักษณะแบบนี้เพชรภูมิยักษ์ก็บอกว่าน่าจะมีโอกาสเข้าไปชิงชนะเลิศในประเภทกสองแน่นอนแล้วเพราะว่าเพชรสยามช้างพระเครื่องนั้น ก็พายประคับประคองมาบอกว่าเราเป็นเรือน้องใหม่ชื่อจะเก่าแต่ฝีพายนั้นเป็นน้องใหม่ครับเพิ่งซ้อมได้ไม่ถึงเดือนครับก็บอกว่าจะเริ่มลงสนามได้หลายสนามทำการแข่งขันให้เพชรสยามได้กลับมามีชื่อในระบบเรืออีกนะครับว่าแล้วเพชรสยามช้างพระเครื่องก็ยังพายตามอยู่เพชรภูมิยักษ์ก็หนีไปเรื่อยๆนะจ๊ะจะบอกให้
ผมไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าเที่ยวนี้นะ คุมเรือไม่อยู่ปัดนะครับแล้วดูว่าเพชรสยามช้างพระเครื่องนั้นก็ไม่สามารถที่จะได้กันนี่มีได้นะครับเพราะว่ายิ่งพายยิ่งหนักพายยิ่งหมดแรงครับเจอตัวหนาของเพื่อนบอกเลยพวกเรายอม วางพายครับปล่อยให้ทีมงานของเพชรภูมิยักษ์ ลอยลำเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับเพชรภูมิยักษ์ เป็นเรือชนะก็เป็นว่าเพชรภูมิยักษ์ไปรอชิงชนะเลิศส่วนจ้าเพชรสยามจ้าพระเครื่องก็ไปรอชิงที่3ครับ
จากเที่ยวนี้ไม่มีการอ้อล้อมเอากันจริงจังแบบนี้ดูที่ว่าสองประธานไทยบอกว่าจะทำได้ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านบอกว่าจะว่าไทยถ้าพอเธอไม่ให้ไทยถ้าพอไทยเข้ามาเอาหรือว่าเที่ยวนี้จะทำได้หรือ หรือว่าพอหรือว่าขาวตามสอทอเอกชัยคงเจริญร่องน้ำสีน้ำเงินอยู่ฝั่งกันโน้นเอาแล้วตีมีมาแบบนี้คู่นี้จูจีคือไม่มีการสลับพายเล็กน้อยถึงปากกลางแล้วมาถึงกลางสนามหันหัวคุยกันนะครับพี่น้อง
หรือว่าพอขาวจะทำได้ได้ในเที่ยวนี้ไปอยู่ในร่องน้ำนะครับเหนือเพชรมงคลชัยเหนือเพชรมงคลชัยครับบอกว่าจะทำเที่ยวนี้จะไม่ให้มีน้ำสาด้วยเหนือเพชรมงคลชัยร่องน้ำสีแดงลงน้ำสีแดงสอทอเข้าบอกว่าเอาด้วยสอทอเอกชัยก็ไม่กลัวไม่กลัวตักไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีก่อนได้ใจได้หรือไม่ได้
โอ้อะไรเป็นอะไรนะครับสอทอเข้าสนามเหนือเพชรมงคลชัยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงขิงคอเอาเลยเที่ยวนี้ไปยาวจริงไม่ธรรมดาเลยนะพอเราก็เอาเที่ยวนี้ยอมไม่ได้ด้วยละมา
เที่ยวน้ำเหนือเพชรมงคลชัยเหนือเพชรมงคลชัยจำได้ เรือสองตัวใจบอกว่าเรือสองตัวใจไปเลยเดียวเลยขึ้นเลยเรือใจสองตัวใจขึ้นแล้วขึ้นแล้วสองตัว
เอา
ไม่รู้ว่าน้องเมียอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับสอทอเอกชัยครับทิ้งไปอยู่ตรงนั้นครับ
ที่ไปหาตะลิ่งเอาไม่อยู่เนี่ย ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำแดงครับ